สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เช้านี้ยิ้มแล้วหรือยังคะ <laughs> เช้านี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง เข้ามาแล้วนะคะ 14 เป๊ปซี่ รักซูซี่ แล้วก็ยิ้มกว้างๆนะคะ ยิ้มกว้างๆ เราก็จะมาเจอกันนะคะ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ เข้ามาแล้วนะคะ ยิ้มค้างไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ยิ้มสวยๆ คนแรกนะคะ ที่เราต้องยิ้มให้ในทุกๆวัน แล้วมันจะดีมาก ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้เลย หลังจากตื่นนอนทันทีนะคะ ตื่นนอนปุ๊บ ยิ้มก่อนเลย แค่รู้สึกตื่นอะ ยิ้มก่อนเลยอย่างแรก ถ้าไม่รู้ว่าจะยิ้มง่ายๆได้ยังไงนะคะ คุณลองพูดคำเหล่านี้ดูนะ มันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ฟังดูเหมือนตลกแต่ใช้ได้ผลจริงๆนะ 14 อ่ะ ยิ้มหนึ่งกลุ่ม เป๊ปซี่ ยิ้มอีกหนึ่งกลุ่ม <laughs> นึกอะไรไม่ออก นึกถึงชื่อของซูซี่ก็ได้นะคะ ซูซี่พูดเหมือนพูดเล่นนะ อ่ะ 14 เป๊ปซี่ หรือเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ <laughs> 14 เป๊ปซี่ ซูซี่ รักซูซี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ยิ้ม เช้ามานะคะ คนแรกที่ต้องยิ้มให้เลยก็คือ ยิ้มให้กับตัวเองก่อน มีโพสต์หนึ่งที่หน้าเพจแล้วซูซี่ไปอ่านคอมเมนต์แล้ว โอ๊ย ทุกคนน่ารักมากๆ อ่านคอมเมนต์ของที่หน้าเพจหนึ่งคอมเมนต์แล้ว อ้อ ใจฟูทันทีเลยเช้านี้ ยิ้มให้กับตัวเองก่อนเป็นคนแรก แล้วไปโปรยยิ้มให้กับคนอื่น แค่อ่านน่ะ เราเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของคนคนนั้นทันทีเลย น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ ถูกต้องที่สุด คนแรกที่เราจะต้องยิ้มให้นะคะ คือตัวเราเองก่อน พอเรารู้สึกตื่น เรายิ้มให้กับตัวเราเองก่อน มีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่แล้วว่าตอนที่เรายิ้มเนี่ย สมองเขาจะรู้สึกว่าเรามีความสุข เขาก็จะหลั่งสารที่ดีๆออกมาให้กับร่างกาย แค่การยิ้มหรือหัวเราะ สิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างง่ายดายที่สุด จะช่วยให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่สมดุลสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สังเกตไหมว่า สมัยก่อน ใช้คำว่าสมัยก่อนเลย คนไหนที่ยิ้มหัวเราะอารมณ์ดี คนนั้นจะเป็นคนที่สุขภาพดีและอายุยืน เริ่มต้นง่ายๆ แค่รอยยิ้มส่งผลกับชีวิตหรือสุขภาพของเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เชื่อคุณต้องลองไปยิ้มเยอะๆนะคะ คุณต้องลองยิ้มลองหัวเราะเยอะๆดู เป็นคนที่ยิ้มง่ายๆ หัวเราะง่ายๆ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่สุขภาพสมดุลสมบูรณ์แข็งแรง เพราะว่า ทุกครั้งที่เราอ้าปากยิ้ม สมองเขาจะจำค่ะ ว่าเรามีความสุข เขาก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา เฮ้ย สุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆ ที่การยิ้มและหัวเราะนะคะ เริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเราเลย ที่การยิ้มและหัวเราะ เหมือนที่บอกค่ะ วันนี้แบบแฮปปี้มาก อ่านแล้วใจฟูมาก ยิ้ม คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือยิ้มเยอะๆ หัวเราะเยอะๆ ยิ้มให้กับตัวเองแล้วโปรยรอยยิ้มให้กับคนอื่น เราไม่ต้องรอให้ใครยิ้มให้เราก่อน เปรียบเสมือนว่ารอยยิ้มของเราเป็นดอกไม้หรือของขวัญให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ยิ้มก่อน แล้ววันหนึ่งที่ เฮ้ย เรายิ้มให้ใครก็ไม่รู้ ที่เราไม่รู้จัก เราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้จักนะคะ เรายิ้มให้เขา แล้ววันที่เราได้ยิ้มตอบเราจะรู้สึก เฮ้ย ความสุขมันง่ายแค่นี้เลยอะ แค่การยิ้มให้กัน มันง่ายแค่นี้เลย แค่การยิ้มให้กัน และอย่าลืมนะคะว่าสมองเราเขาจำ ทุกครั้งที่เรายิ้มคือเรามีความสุข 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 สมองก็จะหลั่งสารแห่งความสุขสารที่จะ สร้าง สิ่งดีๆให้กับร่างกายของเรา เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้เลย เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้เลย เหมือนซูซี่จะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาตอบกลับที่หลัง โอเค นี่แค่เกริ่น <laughs> นี่แค่เกริ่นนะคะ นี่แค่เกริ่น ถ้าเกิดว่า มีใครบอกว่า เป็นคนยิ้มยากจริงๆเลยค่ะ เป็นคนยิ้มยาก ซูซี่เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน แล้ว มาพบกับความลับของตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ยิ้มสวยมากๆเลย แล้ว เป็นเพราะเหตุอันใดเล่า เจ้าจึงหน้าบึ้ง <laughs> เจ้าจึงหน้าบึ้ง เมื่อก่อนนี้ก็คือ รับเนาะ รับและเชื่อด้วยนะ เวลาเราหน้านิ่ง ทุกคนก็จะบอกว่าเราเป็นคนที่มองหน้าหาเรื่อง แล้วเราก็เชื่อไง ใส่ความเชื่อแบบนั้นให้ตัวเองว่าเราเป็นคนที่มองหน้าหาเรื่องแบบหน้านิ่งแบบนี้เลย พร้อมบวก <laughs> แต่พอเรายิ้ม แล้วมีหลายคนบอกว่า เฮ้ย คือยิ้มสยามอ่ะ ยิ้มสวยอ่ะ คือยิ้มแล้วฟ้าเปิดอ่ะ ยิ้มแล้วโลกสดใส แล้วทำไมเราจึงลืมรอยยิ้มของตัวเราเองได้ล่ะ อันนี้แค่เกริ่นนะ <laughs> อันนี้แค่เกริ่น โอเค จะเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะคะ คือซูซี่จะมาเจอทุกคนนะคะ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์เนาะ มาในช่วงเช้าเนี่ยแหละ มาในช่วงเช้าตั้งแต่ ช่วงประมาณ อาจจะ 7 โมงกว่าๆ ไม่เกิน 9 โมง ประมาณนี้นะคะ มาไลฟ์สั้นๆ มาไลฟ์สั้นๆ แบ่งปันเทคนิคดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนพัฒนาชีวิตตัวเองไปวันละ 1% มีความสุขมากขึ้น ใส่โปรแกรมใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ทุกวันทุกวันเนาะ หนึ่งสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณหยุดทำเนี่ย แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาง่ายๆที่สุดเลย หนึ่งสิ่งนี้ก็คือมันเป็นคลิปที่ ซูซี่ทำและปล่อยออกมาบ่อยมากที่สุดก็คือ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่า เรื่องอะไรใดๆก็ตาม เพราะซูซี่เองนะคะ เคยโดนบูลลี่เนาะ เราเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก ตัวเตี้ยเอ่ย หัวโตเอ่ย <laughs> ดำเอ่ย เขียวเอ่ย คือ เราเคยโดนเรียกแบบนั้นมา แต่เราไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือปมด้อยของตัวเอง ก็เราเป็นเด็ก แต่เราจะคิดแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ก็เรายังเป็นเด็กอยู่ มัน ปกติใช่ไหมที่เราตัวเตี้ย เราอาจจะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก มองหาข้อดี มองหาข้อดีจากสิ่งที่เราเป็น ก็เรายังเป็นเด็ก เราตัวเล็กน่ารักมันก็ตะมุตะมิแบบนั้นแหละ มันไม่แปลกที่เราจะตัวเตี้ย มันไม่แปลกเลยที่เราจะตัวเตี้ย ก็เรายังเป็นเด็ก พอเราเริ่มตั้งคำถามแล้วเราก็ คิดและรู้สึกกับตัวเองแบบนี้ ก็ถูกนะ ก็ดีนะ ก็เรายังเป็นเด็กอยู่ ไม่แปลก ที่เราจะตัวเตี้ย เดี๋ยวเราโตขึ้น เราก็ค่อยๆสูงขึ้นไปเองนั่นแหละ ไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งนี้เป็นปมด้อย แต่เรากลับมาหาที่ตัวเราเอง มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ ที่จะค่อยๆเจริญเติบโต ค่อยๆสูงขึ้น ถูกไหมคะ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วสูง 150 160 170 180 เลย แต่เขาจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ไอ้ตอนเด็กๆเนี่ยที่เราเตี้ยเนี่ยมันเป็นปมด้อย หรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นว่า เอ้ยเพื่อนคนนั้นเขาสูงนะ เพื่อนคนนี้เขาสูง มันเป็นธรรมชาติ สมมุติว่าพ่อเราสูง175หรือ180อย่างเงี้ย แล้วแม่เราสูง165มันก็เป็นธรรมชาติที่เราจะเป็นผู้หญิงไซส์มินิและตะมุตะมิน่ารัก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางฟ้าที่รักของซูซี่นะคะ สวัสดีค่ะ แล้ว อย่างเรื่องสีผิว อันนี้ซูซี่ก็ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเหมือนกัน เราเป็นผู้หญิงผิวแทน เราเป็นผู้หญิงผิวแทน ในตอนนั้นที่เราโดนเรียกว่าดำหรือเขียว เรากลับมองว่า เฮ้ย จากที่เราเคยเรียนอะ สมัยประถมอะ ไทยแท้ต้องผิวสีนี้แหละ โอ๊ย เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสีผิวตัวเองมาก เฮ้ย คนไทยแท้ก็จะผิว เขาเรียกว่าสีอะไรนะคะ เหมือนสีน้ำผึ้งใช่ไหม ต้องเป็นผิวสีน้ำผึ้ง ผิวออกเหลืองๆ ออกน้ำผึ้ง เราก็รู้สึกภาคภูมิใจ เราเกิดมาเป็นคนไทย เราได้สีผิวดั้งเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยดูหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สีผิวก็จริงๆโทนสีผิวไทยแท้ก็โทนผิวสีแทน อะ <laughs> ฉันไทยแท้ ฉันไทยแท้ ต้องสีนี้แหละ ภาคภูมิใจในตัวเอง เราไม่รู้ว่าในตอนนั้นเราได้หล่อหลอมตัวเอง ให้เป็นคนที่มี self-esteem self-esteem ก็คือการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตัวเราเอง สร้างความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น สร้างความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี พึงพอใจในความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าใครจะบอกว่าเราเตี้ย ไม่ว่าใครจะบอกว่าเราดำ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วเราก็ไม่ได้เอาสิ่งนี้ไปเปรียบเทียบกับใคร ใครจะขาวกว่าเรา มันเป็นความสุขของเขา เรามีความสุขกับสีผิวของเราแบบนี้ ตอนนั้น เอ๊ะ เราก็งงเราคิดได้ยังไง <laughs> ฉันไทยแท้ ฉันมีผิวสีแทน ฉันมีผิวสวย โดยที่ไม่ต้องพยายามเลย ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องไปอาบแดดเลยเห็นไหม แต่ก็ชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบอาบแดด เป็นคนที่รักการอาบแดด เพราะเราชอบ เป็นคนที่ชอบผิวแทน เป็นคนที่ชอบผิวแทน คือมันชอบอะเนาะ รักในสีนี้ภาคภูมิใจ เนี่ยแหละสีของไทยแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเคยโดน อันนี้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ กว่าจะโตมาถึงวันนี้ได้ เราเคยโดนเรียกว่าหัวโต ตอนนั้นเรา หัวโต เราก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่า หัวเรามีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง มีผม มีกะโหลก มีมันสมอง เฮ้ย ถ้าหัวเราโต กะโหลกศีรษะเราโต แสดงว่าสมองเราเยอะ ถ้าสมองเราเยอะ แปลว่าอะไรอะ มันน่าจะฉลาดเนาะ <laughs> เราก็บอกตัวเองงี้ เธอเป็นคนหัวดีนะ เธอเป็นคนฉลาด คือจากสิ่งที่เราเคย โดนล้อเลียน หรือว่าถูกเรียก เราไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นปมด้อย แต่เราจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ การที่เรามีสีผิวอย่างนี้ มันดียังไง โอเค เป็นสีผิวของไทยแท้ เป็นสีผิวสีน้ำผึ้ง จบไป ประเด็นนี้จบไป การที่เราเกิดมาตัวเตี้ย มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ประเด็นนี้จบไป เรายังไม่ได้เอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับใคร สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราต้องหยุดเลยคือการที่หยุดเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เฮ้ย ทำไมคนนั้นเขาขาวจังอะ ทำไมคนนั้นเขาสวยจังเลยอะ เฮ้ย แล้วทำไม เธอมันผิวนี้อะ เธอมันสีแทนอะ เฮ้ย เธอ ไม่เห็นสวยเลยอะ อะไรใดๆก็แล้วแต่ หยุดเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วลองเดินไปหน้ากระจก แล้วลองดูคนในกระจก เธอมีดวงตาทั้งสองข้างที่ยังสามารถมองเห็นได้ เธอมีจมูกที่ยังสามารถหายใจได้ เธอยังมีปากที่จะเอ่ยคำพูดดีๆ ที่ยังทานอาหารได้ เธอมีหูทั้งสองข้างที่ยังได้ยิน อวัยวะต่างๆของเธอสมบูรณ์อย่างที่สุดแล้ว ทุกอย่างมันสมดุลสมบูรณ์ ในแบบที่เราเป็นอยู่แล้ว เราทุกคนเกิดมาสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้ว ขาวเหมือนกันหมดทั้งโลก หรือดำเหมือนกันหมดทั้งโลก หรือน้ำตาลเหมือนกันหมดทั้งโลก หรือชมพูเหมือนกันหมดทั้งโลก คุณลองหลับตาแล้วนึกภาพตามว่ามองไปทางไหนก็ขาวไปหมด มองทางไหนก็ดำไปหมด มองทางไหนก็น้ำตาลไปหมด หรือมองทางไหนก็ชมพูไปหมด เฮ้ย มันจะเป็นยังไงวะในตอนนั้น มันก็ไม่มีความแปลกแตกต่าง ไม่มีความสมดุลใดๆเลย ถูกต้องไหมคะ มันถูกแล้วที่จะมีสูง มีต่ำ มีดำ มีขาว มีความหลากหลาย เพื่อก่อให้เกิดความสมดุล แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องรู้ว่า เราสมบูรณ์แบบที่สุด ในแบบที่เราเป็นแล้ว จริงๆคุณเก่งคุณเจ๋งที่สุดอะ ตั้งแต่คุณปฏิสนธิเข้ามาอยู่ในท้องแม่ แล้วค่อยๆก่อตัวขึ้นมา มีอวัยวะต่างๆครบสมบูรณ์ ถ้าคุณกลับเข้าไปมองตรงนี้ได้นะคะ คุณจะหยุดเลย คุณจะหยุดเปรียบเทียบเลย ไม่ว่าจะสีผิว ไม่ว่าจะหุ่น ไม่ว่าจะอะไรใดๆ คุณสมบูรณ์แบบที่สุด ในแบบที่คุณเป็นแล้วในตอนนี้ และหากถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้คุณพัฒนา เพราะ คุณอยากทำแบบนี้เพื่อตัวคุณเองมันเกิดจากความรัก ความภาคภูมิใจ เกิดจากความเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง แล้วก็พัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้น เฮ้ย ฉันอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะ งั้นฉันไปออกกำลังกายวันละ 5 นาที 10 นาทีเนาะ เพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มขึ้น เฮ้ย ฉันรู้สึกอยากดูแลตัวเองอะ ให้ดูดีมากกว่าเดิม ให้สวยขึ้นกว่าเดิม ให้คุณทำสิ่งเหล่านี้ออกมาจากใจของตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่าทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่ารู้สึกว่าสวยน้อยกว่าคนอื่น รู้สึกว่า ผอมกว่าคนอื่น หรือรู้สึกว่าอ้วนกว่าคนอื่น แต่ให้คุณกลับมาหาตัวคุณเอง ลองเช็คดู เอ๊ะ เราชอบตัวเราเอง ตอนที่เราอายุเท่าไหร่นะ ตอนนั้นหุ่นเราเป็นยังไงนะ ตอนนั้นเราแต่งตัวยังไงนะ พอกลับมาหาตัวเองแบบนี้ปุ๊บ สร้างความภาคภูมิใจที่เกิดจากตัวคุณเองแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นให้ดูดี เอ้ย ฉันชอบตัวเอง ที่ซูซี่ชอบพูดเล่นตลอดว่า ซูซี่อายุ 18 <laughs> เพราะว่าชอบตัวเองในตอนนั้น สุขภาพร่างกายสมดุลสมบูรณ์แข็งแรง หุ่นดี สีผิว คือเราชอบตัวเราเองในตอนนั้น แล้วเราก็พูดกับตัวเองตลอด เอ้ย เธออายุ 18 น่ารักสดใส แล้วเราก็ก๊อปปี้ตัวเอง ก๊อปปี้ตัวเอง เหมือนตอนนั้นเลย หันกลับมาดูแลตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น เพื่อ ตัวเราเอง รักและเห็นคุณค่าในตัวเราเอง ง่ายที่สุดคือไม่เอาตัวเราเองนะคะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น และภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามีวันนี้ โอเคนะคะทุกคน <laughs> ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมขอบคุณ อย่าลืมขอบคุณ เขียนขอบคุณ พูดขอบคุณ หรือรู้สึกสำนึกรู้คุณทุกวัน แล้วก็นับทุกความสำเร็จของตัวเอง คุณลองทำติดต่อกัน 21 วัน เป็นขั้นเริ่มต้นเลย ที่คุณเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเขียนขอบคุณ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเขียนบันทึกความสำเร็จนะคะ ตื่นลืมตามาก็นับเป็นหนึ่งความสำเร็จได้แล้ว ดื่มน้ำ1แก้วก็นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ ตื่นมายิ้มได้1รอยยิ้มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกอิริยาบถของคุณ คุณสามารถนับสิ่งเหล่านี้เป็นความสำเร็จได้ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นเนาะทำให้ติดต่อกันอย่างน้อย 21 วันก่อน และจะดีมากๆ ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ 90 วัน มันจะเป็นการสร้างนิสัยใหม่ที่คุณตื่นมาแล้วคุณจะทำได้โดยอัตโนมัติเลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคอร์สออนไลน์ของซูซี่นะคะ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ใน 90 วัน จะต้องทำต่อเนื่องถึง 90 วัน เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมนะคะ ที่จะเปลี่ยนตัวเองจากภายในมาสู่ภายนอก ใส่โปรแกรมใหม่ เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนในระดับจิตใต้สำนึกออกมาเลยนะคะ ให้เป็นนิสัยใหม่ ก็มาเจอกันนะคะ ในคอร์สเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ 90 วัน ไปแล้วมาสั้นๆ รักทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ ยิ้มเยอะๆนะคะ ก่อนไปนะคะ 14 เป๊ปซี่ รักซูซี่ แล้วก็ยิ้มกว้างๆค่ะ รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะ พัฒนาตัวเองวันละ 1% นะคะ ทุกคน รักรักรัก